สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเมนูที่จะเอามาทำวันนี้คือ ต้มสายบัวกะทิกับปลาทู นี่สายบัวนะคะ มีสายบัว
สายบัวนี่จากที่ไหนครับ
สายบัวนี้พอดีไปตักบาตรเทโวที่สงขลาและแวะมาเที่ยวพัทลุง แล้วก็ซื้อสายบัวมา อยากกินพอดีเนี่ย อยากกินโอ้ไปจากภูเก็ตนี่มันบ้านเรามันหายากไม่มีนะ
สายบัวทะเลน้อยหรือเปล่าเนี่ย
สายบัวทะเลน้อย ซื้อกันเหมือนทุกคน ซื้อกันคนละถุงละถุง
สีสวยนะ
หิ้วกันมาเนี่ยสายบัว แล้วก็เนี่ยมาหักหักหักลอกเหลืออย่างนี้แล้ว มาเป็นก้านอย่างเงี้ยมัด10 บาท10 บาทเป็นกำกำละ10 บาท ซื้อกันทุกคนนะผู้คนภูเก็ตอัน
คนภูเก็ตมันหากินยากไงแม่
แล้วมันมีนั่นด้วยนะ
ใช่ไหม
ไหลบัวด้วยไหลบัวแม่ไม่เอามา ไหลบัวก็มีขาวๆไหลบัว
มันเป็นส่วนไหนของบัวไหม
อยู่เขาบอกว่าอยู่ใต้ดินน่ะขาวนี่เป็นคล้ายๆหน่อคาออกมาขาวๆที่เขาลอกข้างในหน่อคาแล้วอะ แล้วมีปลายมันแหลมๆแหลมๆเหมือนกับหัวอะไรเนี่ย เขาซื้อกันอันนั้นแม่ไม่เอาวันนี้แม่ตัดสินใจเอาแต่นี่อย่างเดียว
ฝักบัวเขากินไหมแม่
กินเหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่าไหลบัว
ทำไมเราบ้านเรามาไว้ในห้องน้ำอ่ะ
อ๋อเนี่ยฝักบัวอาบน้ำนะจ๊ะเธอ แม่พูดให้แม่นี่
คนละฝักใช่ไหม
คนละฝัก นะเครื่องปรุงมันก็มีเนี่ยมี สายบัวปลาทูนึ่งนะ
ปลาทูนึ่งอันนี้ปลาทูหน้างอคอหัก
มี ปลาทูหน้างอ ซื้อปลาทูนึ่งมาวันนี้นะคะ
โอเค
แล้วก็เอาไอ้นี่ตะไคร้ทุบตะไคร้หอมแล้วก็ใบมะกรูด
แสดงว่าปลาทูสดไปซื้อไม่ทันใช่ไหมเมื่อเช้า
กะปิ ไม่ต้มปลาทูนึ่งดีกว่าแม่ว่า
นี่เหรอปกติจะใช้ปลาทูสดหรือเปล่า
จะอร่อยกว่า ปลาทูสดมันบางทีถ้ามีเราก็เอาได้แต่ว่าวันนี้พอดี กลับจากทอดกฐินมาช้าแล้วไปซื้อแต่ไปได้ปลาทูนึ่งเอาปลาทูนึ่ง
นะเจออะไรเอาไอ้นั่นนะแม่นะ
เอาแล้วก็นี่มีกะปิมีเกลือ มีน้ำตาลปี๊บมีผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ ถ้ามีมะดันใส่มะดันนะยิ่งอร่อยส้มนะหรือว่าลูกลิงติ้งวันนี้ไม่มีแล้วก็ใช้น้ำมะขามเปียกนะคะแล้วก็กะทิ ก่อนอื่นเราต้องไปครัวร้อนเราจะต้องเอาสายบัวนี้ไปลวกก่อน
ไป
ต้มน้ำไว้แล้วเอามาเลย คือว่าของจี้เพ็กเนี่ยนะเราจะต้มน้ำให้เดือดเราลวกน้ำร้อนขึ้นมาก่อนแล้วก็จะมาสะดุ้งกับน้ำเย็นแต่บางคนเพื่อนก็บอกเขาไม่ลวกเขาใส่แบบสดๆไปนี่เลยในกะทิแต่พูดถึงว่ามันจะดำนะ เราว่าเราลวกดีกว่าให้น้ำเดือด
เอาวิธีเราแล้วกันอ่ะ
เอาสูตรเรา คือเราจะลวกนะ
ใครมีสูตรดีๆก็แนะนำกันมาได้นะครับจี้เพ็กเปิดรับ สายบัวภูเก็ตมันไม่ค่อยมีจะกินนะ
ไม่มีจะกินเราเห็นแล้วเรานึกอยากกินขึ้นมานะ
ที่นี่ ผมแม่มันเปลี่ยนสีจากชมพูเป็นสีขาวแล้วอ่ะ
สีขาวให้ขาวไปดี เนี่ย เราต้องการจะให้
ให้มันกรอบใช่ไหม
มันกรอบให้มัน เวลาต้มอย่าให้มันน้ำมันดำด้วย
นี่น้ำเป็นสีชมพูได้ไหม
ให้มันออกมา
จากสีชมพูเป็นสี
สีขาว
ขาวแล้ว
แต่แกงส้มก็อร่อยนะสายบัวเนี่ยโอ้ยแกงส้มกับปลาน้ำจืดอะ ไปกินพัทลุงมาติดใจเลย ปลาเนื้ออ่อน แกงส้มใส่สายบัวเนี่ย กินลอยอะโชนนะ บ้านเรานิยมโชนนะ อ๋อดิไหมเขาเรียกโชนเนี่ยเห็นไหมน้ำมันเห็นไหม เนี่ย
เขาย้อมมาหรือเปล่าแม่
ไม่สีแดงมันธรรมชาติของมัน ดอกบัวแดงไง เรียกบัวแดง อย่ามาดุ้งน้ำเย็นนะ เนี่ยเขาแกงให้เรากินไอ้ที่เราไปกินเนี่ย แกงส้มของเขาอะขาวอย่างนี้แหละ เขาต้องมาสะดุ้งน้ำร้อนก่อนเขาบอก เพราะมันจะไม่น้ำแกงมันจะไม่ขุ่น เห็นไหมเดี๋ยวน้ำแกงก็จะขาวอย่างเนี้ย พอกะทิผสมน้ำให้มันเป็นหางใส่กะปิไปนะ เกลือ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด น้ำตาลปี๊บหน่อย ทีนี้ปลาทูใส่นะ หน้างอคอหักใส่ปลาทูไปถ้าปลาทูขิงนี่ก็ต้องล้างนะล้างให้เรียบร้อยก่อน ล้างให้สะอาดแล้ว แล้วเราก็ปรุง ใส่มะขามเปียกสักหน่อย สัก2 ช้อนพอ แล้วก็ชิมเข้าไปก่อนเดี๋ยวก็ถ้ามันยังไม่เปรี้ยวแต่เราค่อยเติม นี่แหละ เราใส่บัวใส่ พอเอามาขึ้นซ่อนขึ้นมาจากน้ำหน่อยนึงเราก็ต้องบีบหน่อยนึงนะ บีบให้น้ำมันที่ ในนี้ เห็นไหมน้ำแกงมันจะไม่ แดง
เดี๋ยวมันจะได้ดูดน้ำกะทิเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่ ถ้าเราไม่ลวกก่อนนะ มันจะแดงนะต้มแล้วน้ำมันจะขุ่นไม่สวย ใส่ นี่สักหน่อยนึง น้ำมันจะน้อยไปไหม ใส่ชูรสนิดนึง ผงปรุงรสนิดหน่อย
ชูรสเลยฮะ ผงปรุงรสอีกแบบนึง
แล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยนึง ทำให้ออกหวานๆนิดๆ
น้ำแห้งไปไหม
เราเติมหัวกะทิอีกที ผัดเค็ม ผมว่าน้ำน้อย ไม่น้อยละน้ำกะทิอยากกินน้ำเยอะ ทีนี้จะยกแล้วใส่กระหัวกะทิลงไป เสร็จเรียบร้อย ความเปรี้ยวก็มาแล้ว ความเค็มก็ได้แล้วความพอดีก็ตามมา เป๊ะเลย ไม่เน้นเค็มนะออกเปรี้ยวหวานนิดนึงเค็มหน่อยๆเราไม่เน้นเค็มเห็นไหมสีมันจะไม่แดงจะไม่ขุ่นเลย
อืม
เรามาลวกก่อนเนี่ย เคล็ดลับอ่ะเขาบอกให้ลวกก่อนแกงส้มเงินก็ต้องลวกก่อนถ้าไม่ลวกน้ำแกงจะสีมันขุ่นหมดเขาบอก ก้านมันแดงน้ำมันจะคายน้ำแดงออกหมดเลยเห็นไหมเราตอนที่เราลวกนะ
อืม อืม
สังเกตไหม
เห็นแล้วครับ
นะ เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
ออกมันสีขาวสีเขียวเลยสวย เสร็จแล้วนะปิดแก๊สได้แล้ว สูตรใครสูตรมันนะอย่าว่ากันนะ บางทีมันบางอย่างก็มันบางทีสูตรไม่เหมือนกับบ้านเขาใช่ไหม ก็ติมาบ้างก็ไม่เป็นไร
อืม
ฉันรับฟังได้เสมอ บางเขาก็กินบางคนก็ไม่กินน้ำตาลก็กินชูรสก็ชูรสทั้งนั้นแต่บางคนก็กินน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลลงไปแนมๆมั่ง มันไม่มีปัญหานิดๆหน่อยๆ แต่ว่าต้องมีมะดันนะใส่ลูกมะดัน หรือใส่ลิงปิ้งลงไปก็ได้แต่นี่ลิงปิ้งก็ไม่มี เราก็ คว้าที่ของนี่มันเปรี้ยวได้ก็คือน้ำมะขามเปียก เอาไอ้ปลาทูต้มกะทิกับสายบัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จี้เพ็กจะทำการชิม เอาปลามาท่อนหนึ่ง ทำการชิม
เป็นไงครับ
กรอบมาก
สายบัวยังกรอบอยู่ใช่ไหม ใช้วิธีลวกก่อนมันจะกรอบใช่ไหม
อร่อย ลวกใส่ลูกน้ำเย็นแล้วมาแกงแล้วมันจะกรอบไม่ว่าจะแกงส้มหรือจะผัดจะต้มกะทิ
อ่า
มาลวกน้ำร้อนก่อน การลวกลงไปในน้ำร้อนเดือดๆนะจากสายบัวแดงกลายเป็นขาวออกเป็นเขียวๆหมดเลย น้ำแดงน่าจะออกทิ้งมาอยู่ในน้ำหมดถ้าเรามาใส่ลงไปในกะทินี่เลยนะน้ำจะแดงขุ่นไม่สวย เพราะฉะนั้นเราลวกได้มาลวกน้ำเย็นแล้วก็มาเอาขึ้นมาแล้วก็มาบีบน้ำหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปต้มพอกะทิได้ที่ก็ใส่ลงไป
กรอบกรึบๆเลยนะ
กรอบมาก
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวนิดๆแล้วก็หวานตามมาแล้วก็เค็มน้อยหน่อยหอม หอมมาก หอมในกะทิหอมนั่ง
มะขามเปียก
อร่อยนี่
ตัวสายบัวเองก็ชวนกินใช่ไหมแม่
กรอบมาก อร่อยมากกรอบจริงๆเนี่ย
ได้ยินเสียงกรึบกรึบเลยนะ
ถ้าเราใช้ต้องสดๆเพราะนั้นต้มแล้วต้มจนโอ้ย มันจะเละอย่างนี้อร่อยมาก
อันนี้ฟันธงเลยใช่ไหม ยืนยันนะรับรองเลย
รับรองการันตีใช้สูตรนี้การันตีเลย
เออ
อร่อยเยี่ยม ไปกินแกงส้มเขามาก็อย่างเนี้ย ไปกินแกงส้มที่พัทลุงมาแกงส้มปลาเนื้ออ่อนโอ
<laughs> ใช้สายบัวเหมือนกั้นเหรอ
ยใส่สายบัวถามเขาทำยังไงอย่างนี้เขาก็บอกสูตรบอกว่าต้องสะดุ้งน้ำร้อนก่อนนะ แล้วก็เอามาแกงเนี่ยมันจะอร่อย น้ำร้อนไอ้ลงไปสะดุ้งน้ำร้อนเอามาแช่น้ำเย็นอีกแล้วก็มาแกงแล้วมันจะกรอบได้ท่าจริง เข้าท่า แล้วเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะผู้ติดตาม คนที่มีสายบัวอะไรเนี่ยนะไปแกงไปทำบ้างอะไรบ้างแล้วไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะไม่ว่ากันมีอะไร
ภาคกลางน่าจะหาซื้อได้ง่ายๆนะ
รับฟังได้มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะอย่าลืมนะคะช่วยกันเชียร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้จี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ